รู้จักกระติกอดีตนางแบบ Play_oy ผู้จัดการแตงโมนิดา สวัสดีครับคุณผู้ชมสืบเนื่องจากกรณีสุดช็อกนะครับเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ผ่านมาที่แตงโมนิดานะครับพลัดตกจากเรือนะครับตรงแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ลงเรือเพื่อช่วยกันค้นหานะครับพร้อมชุดประดาน้ำโดยงมสแกนหาพื้นที่ตลอดลำน้ำเพื่อค้นหาอย่างเร่งด่วนนะครับแต่สุดท้ายก็ยังไม่พบตัวนะครับซึ่งหนึ่งในแก๊งเพื่อนที่ร่วมเรือลำเดียวกันกับแตงโมในคืนนั้นนะครับและเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับความสนใจจากสังคมสุดๆนะครับในตอนนี้คงหนีไม่พ้นนะครับผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนั่นเองซึ่งสำหรับกติกอิสลินนะครับเป็นผู้จัดการส่วนตัวและเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมเคยเป็นนางแบบนิตยสารดังมากมายนะครับอาทิ Play_oy และแม็กซิมนะครับรวมถึงเคยผ่านงานละครมาแล้วนะครับในละครเรื่องสาวน้อยซอยรจนานั่นเองนะครับกติกนะครับมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าน้องอีสเตอร์นะครับซึ่งแตงโมนะครับรับเลี้ยงดูแลน้องในฐานะแม่บุญธรรมนะครับเหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆนั่นเองนะครับซึ่งหลังเหตุการณ์เกิดเหตุนะครับมีชาวเน็ตเข้าไปถล่มทวงถามใน ไอ จี ของเธอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆมากมายนะครับในขณะที่ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทางกติกและไฮโซปอนะครับสามีนักร้องสาวเบนซ์พริกไทยซึ่งเป็นคนขับสปีดโบ๊ทลำดังกล่าวนะครับได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วและยังไม่ได้ให้การสัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนนั่นเองนะครับ
ได้มีโอกาสคุยกับทางกติกผู้จัดการนะฮะเจ้าตัวบอกว่าก็รู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าเห็นเพื่อนก็คือ คุณแตงโมนะฮะพลัดตกลงน้ำนะฮะต่อหน้าต่อตา